เมื่อเช้าไปประชุมเลยเอาน้ำโรงเรียนมาด้วย
ใช่ อ๋อวันนี้ม.1 ม.2ม.3ไปแล้วม.3
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมี รวมกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืน
เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวแทน ประชาชนทุกสาขาอาชีพได้มาร่วมแสดงความขอบคุณต่อประเทศไทย และทำหน้าที่ของตนอย่างมีความรับผิดชอบของคนไทยต่อแผ่นดิน ควบคู่ไปกับการรณรงค์เสริมสร้างจิตสำนึกแห่งความรักชาติศาสนาและเทิดทูนสถาบัน
นึกรู้คุณแผ่นดินขึ้น เพื่อให้คนในประเทศได้มีส่วนร่วม และปรับทัศนคติจากภายใน ให้เกิดวัฒนธรรมอันดีงามบนความคิดที่ถูกต้องตั้งแต่จิตใจ จนถึงการกระทำโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้คนในชาติ กลับมาสามัคคี
ขอสัญญาว่า เราชาวนาจะปลูกข้าวด้วยความรัก รักพันธุ์ข้าวไทย รักแผ่นดินไทย รัก ชาวนาไทย
และมีน้ำพระทัยที่ห่วงใยประชาชนทุกระดับ ขอบพระคุณประเทศไทย ที่มีพลเมืองไทยที่ใจดี ยิ้มง่ายให้อภัย มีกาลเทศะ รู้จักเกรงใจและรู้มีสัมมาคารวะ
ไม่ได้เคยนึกคิดว่าการรับราชการจะเป็นอะไรที่เป็นอาชีพที่พิเศษกว่าอาชีพอื่น เพราะทุกอาชีพมีความสง่างาม และดำรงรักษาประเทศชาติเช่นเดียวกัน เมืองไทยได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา มาโดยตลอดเวลายาวนานมาก กระผมจำได้ว่าเมื่อปี 2510 เมื่อครั้งการก่อตั้งประชาคมอาเซียน มีการประชุมที่บางแสน มีการลงนามที่กรุงเทพ
มีทางออกเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณที่หนูได้มีโอกาสเติบโตบนแผ่นดินที่สงบสุข แม้บาง มีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่ช่วยกันดูแลและพยายามทำทุก
แล้วก็ผู้ที่ได้กรุณาขึ้นมากล่าวนะครับในการ แสดงออกถึงความรู้สึก ที่ มีความลึกซึ้งอย่างที่จะตอบแทนให้หมด ในคุณของแผ่นดินที่เรายืนหยัดอยู่ทุกวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณ ประชาชนคนไทยทุกคน ที่ได้ให้กำลังใจแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะรักษาประเทศไทยไว้ให้กับลูกหลานของเราในภายภาคหน้า
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาจะมาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชน ไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป ยอมอาสัน ขอพระกองเธอ ของไทย